สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ CNroof on air ครับ วันนี้ฮะเรามาตามหาคุณนกเยนากันแล้วฮะเขาหายไปไหนฮะตามมาฮะ กล้องมาเร็ว น้อง น้อง
อ้าว
ทำอะไรฮะ ทำอะไรอยู่ฮะ ทำอะไรฮะ
กำลังเลือกแผ่นอยู่
มานี่มานี่มานี่ปะโถว่าหายไปไหนครับอ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ CNroof on air ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณนก
สวัสดีค่ะ
มาเลือกแผ่นอะไรอยู่เนี่ย
เนี่ยแผ่นหลังคาไงว่าจะทำโรงรถน่ะ
นี่คือแผ่นอะไร อ๋ออันนี้คือแผ่นอะไร
แผ่นไวนิล
เป็นแผ่นไวนิลอ๋อโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านอะไรก่อนดีกว่าคุณนก
หมู่บ้านอนาสิริบางใหญ่
อาณาสิริบางใหญ่ก็แถวๆบางใหญ่เหมือนกันก็ทางนี้เราก็ยังรับงานอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ รับค่ะ
นะครับแล้วนอกจากที่เรารับสุขสวัสดิ์พระรามสองแล้วปริมณฑลเราไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ
อยุธยานครนายก
อยุธยานครนายกปทุมธานี ส่ง
location เพื่อเช็คเขตพื้นที่รับงานอีกทีหนึ่ง
location มาก่อน นั่นแหละครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโครงสร้างหลังคาอันนี้เป็นอะไรไปไปเนี่ยมัวแต่โซนอยู่เนี่ยเดินหาอยู่
เนี่ยสวย
ว้าวว้าวว้าวเข้ามาแล้ว
สวยไหม
ต้องบอกอย่างนี้ โครงหลังคานี้มันมีความแตกต่างจากเดิมที่เราไปมากเลย
ยังไง
มันดูทั้งสีเองทั้งฝ้าระแนงไม่คุ้นตาเลยครับ
การให้สีด้วย
อืมอันนี้คือเป็นโครงสร้างอะไรก่อนดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตถามนิดนึง
ด้านบนเป็นหลังคาไวนิล
เป็นไวนิลก็คือเป็นแผ่นไวนิล
ค่ะ ใช่
ส่วนด้านใต้เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย
ด้านล่างนี้ก็คือเป็นงานฝ้าระแนง
เนี่ยแหละฝ้าระแนงแต่คราวนี้ผมรู้สึกว่าปกติอ่ะมันจะลึกๆเข้าไปแต่คราวนี้มันเหมือนขวางๆแนวๆอย่างนี้เขาเรียกว่า
เป็นอีกแบบหนึ่งที่ยิงฝ้าแนวนอน
อ๋อเขาเรียกว่ายิงฝ้าแนวนอน
ค่ะแนวนอนก็คือจากซ้ายไปขวา
อ่า
จากเดิมจะเป็นตัวบ้านมหารั้ว
ปก ใช่มันก็จะเป็นอย่างนั้นก็
แนวตั้ง
อ่า
ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเออแต่ก็ผมว่าก็สวยดีนะให้อารมณ์ดูดูสวยเลยทีเดียวแล้วก็ผมชอบการให้เฉดสีของบ้านหลังนี้มากๆสวยนะครับจะออกเป็นสีแบบครีมก็ไม่ครีมจะจะจะออกเทาก็ไม่เทา
ใช่ค่ะ ใช่ ลูกค้าเลือกสวยงาม ดูมีสไตล์นะ
ดูมีสไตล์จริงๆนะครับล้อกับสีตัวบ้านที่เป็นเสาที่ตัดเป็นสีออก
ใช่ก็เข้มออกมาหน่อยเป็นครีมเข้มออกมาหน่อยแล้ว
นะ อืม ใช่
ฝ้าก็จะเป็นอ่อนเฉดอ่อนหน่อย
ถ้าเอาอย่างนี้ผมถามเนี่ยอย่างเป็นไวนิลฝ้าระแนงดีกว่าเอาราคาปกติทั่วไปที่เรารับทำอยู่
ไวนิลฝ้า สามพันเก้าร้อย ต่อตารางเมตร
ประมาณนี้ก็คือ สามพันเก้าร้อย คูณไป
ใช่ค่ะ
นะครับก็อย่างบ้านนี้เอ่อน่าจะ กี่ตาราง
โรงรถบวก terrace ยี่สิบสี่
ประมาณยี่สิบสี่นะยี่สิบสี่ก็ประมาณนั้นครับลองคูณกันไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูมันตรงที่มือคุณน่ะมันคืออะไร
อ่ะ เอามาดูที่ไหน
เออคือเนี่ยคุณผู้ชมครับมามามา
เนี่ยคือแผ่นไวนิล
มาเดี๋ยวให้ตากล้องนะตากล้องเดินเข้ามานิดนึงเห็นไหมเห็นไหมฮะ นี่คือแผ่นไวนิลนะครับมันคล้ายกับที่เราพูดกันเลยเรื่องสี
ใช่
ไวนิลเนี่ยที่เราเคยเจอเนี่ย สีขาวไม่ใช่เหรอ่
ใช อันนี้ก็คือมาใหม่เป็นสีเทา
เออสวยนะครับคุณผู้ชมครับปกติเราจะเจอแค่ไวนิลสีขาว
ค่ะ
แต่อันนี้เป็นแบบเขาเรียก medium gray medium gray หน่อยก็จะออกเป็นเทาอ่อนๆไม่ได้ถึงแบบเข้มมากนะครับรถยังมีสีลัมโบกินีสีเทาคราวนี้
หลังคาแลมโบกินี่เหรอ
แม่หลังคาลัมโบกินีกันเลยทีเดียวนะผมว่าดูดีนะแล้วโดดเด่นนะ
โอ้ย
อันนี้ดูดูมีสไตล์นะ
โอ้ยเดี๋ยวไปอวดเพื่อนได้เนี่ย
นะ
สีแลมโบกินี่
เออหลังคาลัมโบหลังคาลัมโบกินีนะครับสีดูสวยเลยทีเดียวนะครับ
อันนี้ก็คือเป็นสีใหม่ออกมาเพื่อให้ลูกค้าได้เลือก
อืม ได้เลือกก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับแล้วเรื่องเรื่องรอยต่อก็จะน้อยด้วย
นอกจากสีขาว อ่ะที่ทำให้ดูชัดๆเลย
นะอ่ะเดี๋ยวเราชิมให้ดู
ก็คือแผ่นของไวนิลเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือน เอ่อ การมุงเนี่ยจะเป็นเหมือนจิ๊กซอว์เป็นลิ่มต่อแผ่น
ครับ ครับอันนี้ด้านนี้นะ
ใช่
มันก็จะมีริมรับอย่างนี้นะ
ใช่แล้วเราก็ต้องต่อเข้าไปอย่างนี้
ต่อเข้าไปอย่างนี้เลยแป้งเข้าไปเนี่ยปั๊บ
ใช่แล้วมันก็จะแน่นน้ำก็จะไม่มีรั่วซึมเพราะรอยรอยต่อตรงนี้จะอยู่ในรอนสูง
นี่ เขาเรียก ใช่ ไร้รอยต่อครับ
ค่ะ
นอนได้เต็มตื่นไม่ต้องตื่นมาดูน้ำรั่วเลยทีเดียวนะฮะ
<laughs> ใช่
<laughs> นะฮะก็ดีดีถือแบบนี้ว่าดีนะครับแล้วก็ นะน้ำหนักเบานะครับเรื่องเสียงดังก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรียกว่าเป็นวัสดุอันนี้เป็น
ใช่
แผ่นไวนิลตราภูเขานะครับเรียกว่าได้ผ่านมาตรฐานมอกนะครับผลิตเท่ากันทุกแผ่นแน่นอนนะครับส่วนเรื่องราคาถ้าคนอยากได้แบบนี้ก็ต้องลองเข้ามาสอบถามดูก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับว่ามันเป็นแบบ special นะตอนนี้นะฮะอย่าลืมนะฮะหลังคา Lamborghini
ต้องใหม่ไฟแรง
<laughs> สีสวยเลยทีเดียว มาดูทางฝั่งนี้ดีกว่าครับกับวัสดุและโครงสร้างตรงนี้ที่เราเห็นอยู่เหล็กที่เราเลือกใช้ยังเป็นเหล็ก
สเปคเหล็กของโครงสร้างของเราก็คือจะเป็นสไตล์โมเดิร์นซ่อนรางซ่อนแผ่นเหมือนเดิม
อือหือ
เหล็กวิ่งรอบจะเป็นเหล็กเบิ้ลสองชั้น
อืม
ค่ะ
เรียกว่าเป็นดูดีนะครับดูมีสไตล์สไตล์โมเดิร์นที่แบบว่าเป็นรูปเลขาคณิตนะครับก็เป็นสี่เหลี่ยมเหล็กเบิ้ล
ค่ะ
ซึ่งไอ้เจ้าแผ่นเนี้ยก็ซ่อนอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะ
นะอย่าอย่าหาว่าไม่มีแผ่นนะมี
ถ้าเดินมาก็คือจะไม่ได้เห็นแผ่นหลัง่คาเหมือนเอ่อโครงสมัยเก่าค่ะ
ใช ใช่ใช่ครับไม่ได้เห็นเลยนะครับอย่างบ้านหลังนี้เองก็จะมี terrace หน้าบ้านด้วยนะครับคุณผู้ชมนะ
ตรงนี้เป็นกันสาดของในช่วง
นะ
terrace หน้าบ้านประตูทางเข้า
อือฮะ ก็ตรงนี้ก็คือเนี่ยเดี๋ยวนี้คือบ้านเดี๋ยวนี้นะลักษณะก็จะมีพื้นที่แบบนี้นะครับก็
อันนี้คือมี terrace ที่ให้มาแล้วอยู่ระดับหนึ่งแล้วเขาก็ทำกันสาดก็เพื่อที่จะตรงนี้จะเป็นพื้นที่แห้ง
อือ อืม ของโครงสร้าง ต่อนิดนึง อืมก็ทำให้มันไม่กระเด็นออกไปหรือว่ามีแดดเดือดก็ว่ากันไป
ใช่
นะครับก็ถือว่าสวยนะครับก็เป็นทางนู้นก็ใช้เป็นแขนค้ำนะครับอันนี้ก็ไม่น่าจะเกินเมตรกว่าๆเนาะเมตรหนึ่งน่าได้เลยเนี่ยก้าวเดียวเนี่ย
เมตรกว่าไหมเนี่ย <laughs> เหมือนเดิมนะการวัด <laughs> ค่ะ
เมตรหนึ่ง เมตรเดียว <laughs> น่าจะเมตรเดียว นะครับแล้วก็เฮ้ยตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะผมเพิ่งมองเข้าไปมีไฟด้วยเหรอ
ไฟ โครงฝ้าเรา เอ่อโปรโมชั่นเนี่ยแถมรางน้ำท่อน้ำทิ้งแล้วเนี่ยก็คือจะแถมไฟให้สี่จุด
อ่าฮะ โอ้นี่ก็ฟรีเลยสิเนี่ย
ใช่เท่ากับโครงนี้ก็คือไม่ได้เสียตังค์เพิ่ม
ไม่เสียตังค์เพิ่มแล้วโอ้โหเรียกว่าคุ้มค่านะครับนอกจากทำหลังคาแล้วคุณได้โปรโมชั่นแบบนี้นะครับก็ถือว่าดี
ค่ะ ก็คือจบไปเลย จบพร้อมใช้งานไปเลย
นะ ไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับเรียกว่าประหยัดนะครับ ส่วนฐานรากของบ้านหลังนี้หน่อยขอสอบถามนิดนึงกับบ้านหลังนี้มีเสาตกแต่งเกิดขึ้น
หลังหลังนี้ฐานรากลูกค้าใช้เป็นเข็มหกเหลี่ยมขนาดสี่เมตร
อืมหกเหลี่ยมสี่เมตรสองหลุมเลย
ค่ะสองหลุม คู่หน้า
ครับผม
ค่ะ แล้วก็เพิ่มเสาตกแต่งสองต้น
อืม อันนี้ก็เป็นอีกอีกหนึ่งแบบนะไม่ได้บากนอกอันนี้ก็เป็นเป็นบากไหม
อืม บาก บากนอกเสาหนูเลยนี่
อ๋อนี่บากนอกอ๋อโอเคผมมองไม่ชัดโอเคบากนอกจริงนะครับก็เป็นอีกสไตล์หนึ่ง
สวยไหม ใช่แล้วก็
อือฮึ
อ่ารางน้ำโครงเล็กไหลมากับโครงโรงรถได้เลย
นะจบทีเดียวนะก็มาตรงหน้าบ้าน
ค่ะเดี๋ยวก็ไหลออกปูนออกหน้าบ้านก็จะไม่มีเฉอะแฉะบริเวณหน้าบ้าน
อ่า ใช่ใช่ถ้าสมมติว่าอย่างผมลงเสาเข็ม อย่างเงี้ย กี่บาท
เลทหกเหลี่ยมสี่เมตร
อืม
บวก footing แล้วสี่พันต่อหลุม
อืม ก็สองหลุมก็ แปดพัน บาทก็ได้เพียงเท่านั้นกับเสาตกแต่งก็
ค่ะ เสาตกแต่งต้นละ
สาม
สามพันห้า
อ่าสามพันห้าก็บวกไปคุณผู้ชมก็บวกไปนะครับอันนี้เป็นราคาคร่าวๆจะได้แบบว่าคิดกันแบบพอประมาณนะครับแต่อย่าไปมันไม่เป๊ะนะมันไม่เป๊ะก็คือบ้านใครก็ต้องต้องดูพื้นที่อีกที
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครที่สนใจจะทำเราก็มาวัดพื้นที่กันแล้วก็พูดคุยกันอย่างละเอียดแต่อันนี้ทำให้คุณเนี่ยดูหนังของเรานะครับดูคลิปอยู่ที่บ้านเนี่ยนะเปิด
ค่ะ
YouTube เนี่ยคุณสามารถคิดตามคร่าวๆว่าโอ้ประมาณนี้บ้านฉันประมาณนี้มันก็จะออกแบบนั้น
ค่ะ
นะครับและเรียกว่าบ้านหลังนี้ร่มเย็นเลยทีเดียว
ลมเข้าดี
นะครับลมเข้าเลยทีเดียวเอาอย่างนี้เดี๋ยวไปสรุปราคาด้านนอกกันดีกว่าครับว่าใช้ไปเท่าไหร่ครับ
ค่ะ กันร้อน
โอ้โหเรียกว่าเป็นโครงสร้างโครงสร้างและก็การออกแบบให้สีที่สวย
ค่ะ
เรียกว่า ท่านเจ้าของบ้านเลือกได้มีสไตล์จริงๆคุณผู้ชมครับมาในที่ทุกคนรอคอยรอคอยกันดีกว่า
ค่ะ
งบประมาณดีกว่าคุณนก
งบประมาณที่พาเดินชมนะคะ โรงรถบวกเทเลสอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ตารางเมตร วัสดุมุงเป็นแผ่นไวนิลฝ้าระแนง เข็มสองหลุม เสาสองต้น อยู่ที่ หนึ่งแสน บาทค่ะ บัตรเสร็จแล้วถ้วนๆ
งาน งานเนี้ยบมากผมบอกเลยว่า หนึ่งแสน บาทคุณได้งานเนี้ยบๆแบบนี้นะครับเรียกว่าเดี๋ยวนี้การทำหลังคานะครับก็เหมือนของตกแต่งบ้านไปในตัวนะครับยกระดับบ้านของคุณให้ดูหรูหราและมีสไตล์ได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นการเสียแบบนี้นะครับมันคุ้มค่านะครับอ่ะสำหรับคนที่สนใจอยากทราบว่าไอ้เจ้าแผ่นเอ่อ
ค่ะ
ลัมโบกินี่เนี่ย <laughs> สีเอ่อสีเทานะครับมีเดียมเทาแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ถ้าอยากรู้ราคาอยากจะทำบ้างติดต่อได้ที่ไหน
ติดต่อได้ที่เพจ Facebook CNroof รับทำหลังคาค่ะ
นะครับก็ลองมานะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทาง
อีกหนึ่งช่องทางก็จะเป็น ไลน์ ไอ ดี ไลน์ จะเป็น แอท CNroof ค่ะ
มาแหละครับก็ติดต่อมาแล้วกันครับสอบถามว่าเอออยากได้เป็นไวนิลสีเทาๆแบบนี้ยังไงราคาเท่าไหร่ลองติดต่อมาที่ทีมงานเรานะ
ได้ค่ะ
นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านเจ้าของบ้านใจดีนะครับที่อนุญาตให้มาถ่ายทำนะครับแล้วก็ใครที่มี บ้านอยู่ปริมณฑลนะครับไม่ว่าจะเป็นอยุธยานครนครนายกปทุมธานีลองส่ง location มานะครับเดี๋ยวเราทีมเราจะดูให้ว่าสามารถไปรับได้หรือไม่ก่อนจากกันไปครับพูดเหมือนเช่นเคยครับเลือกสิ่งที่ใช่ในสไตล์ที่คุณชอบแล้ว
ค่ะ
CNroof จะทำในสิ่งที่คุณฝันเพื่อให้บ้านเป็นบ้านที่น่าอยู่อย่างแท้จริงครับส่วน อี พี นี้ผมขอตัวขับ Lamborghini กลับบ้านก่อนนะครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปคุณโอ๊คครับแม่ได้คนละคันละไอ้แม่สีสวย
เอาไป test ดู
มันน่าจะแรงนะ